สวัสดีค่ะ เก็บเรื่องมาเล่าวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอาการที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายในระยะตั้งครรภ์เริ่มแรกนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ใน คู่มือเล่มนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน EP ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องการแพ้ท้องนะคะว่า เป็นอาการเริ่มแรกนะคะของคนท้องนะคะ ที่จะคิดถึงเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ทีนี้ ต่อมาเนาะ ต่อมานะคะก็ จะเป็น อาการคันนั่นเองนะคะ อาการคันเนี่ยนะคะก็ จะมีรอยแตกลายนะคะ ผิวแห้งนะคะ วิธีการก็คือว่าเราก็ทำความสะอาดผิวนะคะ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ครีมหรือวาสลีนนะคะ ทา ให้ทั่วท้อง แล้วก็ไม่พยายามไปเกา ที่ ส่วนที่คันนะคะ อันนี้ก็ มันยิ่งจะทำให้ หน้าท้องเนี่ย นะ หรือว่า รอยที่เราคันๆเนี่ยนะคะ เป็นรอยมากเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นรอยเยอะขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า มันคันแล้วยังไม่หายนะคะ ก็แนะนำให้ไปหา หมอผิวหนังได้นะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ อาการต่อมาก็คือเป็นอาการที่ เข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ ไปห้องน้ำบ่อย อันนี้ก็เกิดจากมดลูกนะคะ ขยายตัวมากขึ้นนะคะ การไหลเวียนของเลือดเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทารกเนี่ยทับกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็เลยทำให้ ไปห้องน้ำบ่อยๆอยู่นะคะ ต่อมานะคะ อีกอาการหนึ่งก็คือเป็นฝ้านะคะ เป็นฝ้า ตามส่วนต่างๆของร่างกาย นะคะ เนาะ อีกอาการหนึ่งก็จะเป็นอาการท้องผูกนะคะ อาการท้องผูกก็จะ เจอนะคะ ได้ในช่วงระยะตั้งครรภ์เริ่มแรกนะคะ ก็จะเป็นบ่อยๆ เนาะ เพราะว่ามดลูกเนี่ยกดทับลำไส้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ยพอแพ้ท้องปุ๊บทานอาหารได้ ลดลงนะคะ ลำไส้ก็ทำงานน้อยลงนะคะ ออกกำลังกายไม่เพียงพอนะคะ ก็ทำให้ท้องผูกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ปรึกษาคุณหมอนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ ตอนของเบียวก็ ท้องผูกเหมือนกันนะคะ ก็ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็ให้ ยานะคะ มาทานนะคะ แต่ว่าไม่กล้าทานนะคะ ก็เก็บไว้ ก็พยายามแบบ ดื่มน้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้คั้นสดนะคะ แล้วก็ บางทีก็เป็น น้ำธรรมดานี่แหละแต่ว่าดื่มเยอะๆแล้วก็ พยายามแบบเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็ถ่ายปกติก็ไม่ท้องผูกนะคะ ทีนี้อีกอันนึงนะคะก็คือ เรื่องฤดูขาวนะคะฤดูขาวก็จะเยอะขึ้นนะคะเนื่องจากฮอร์โมนนะคะเปลี่ยนแปลงไปทำให้ปากมดลูกแล้วก็ช่องคลอดนะคะมีเลือดคั่งทำให้ฤดูขาวเนี่ย เยอะขึ้นหรือว่ามีอาการอักเสบนะคะของช่องคลอดนะคะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่า อาการต่างๆนะคะที่ ได้กล่าวมาข้างต้นเนาะไม่ดีขึ้นเลยนะคะอันนี้ก็ให้ปรึกษากับคุณหมอที่เราฝากครรภ์นะคะเนาะ ว่าจะทำยังไงมีวิธีทำยังไงบ้างจะให้ยาทานหรือจะให้ ยาทานนะคะหรือว่า มีวิธี ทำยังไงให้ มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ปรึกษากับคุณหมอได้นะคะ ค่ะสำหรับอาการที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะในระยะตั้งครรภ์เริ่มแรกนะคะก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ EP หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ